ตรงนี้ คือเริ่มการใช้งานตัว Infusion Pump Enmind V ห้า แล้วนะคะ เปิดเครื่อง คือเครื่องนี้ไม่ต้องเอ่อเสียบปลั๊กใช้งานก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันมีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานอยู่แล้ว แล้วต่อไปเราก็ใส่เซต ไอ วี ไปเลยค่ะ โดยการดึงด้านนี้แล้วก็ใส่เซต ไอ วี ไป แล้วก็กดปึ๊บ ทีนี้ก็จะถามเครื่องก็จะถามว่าเราต้องการใช้เซตอะไร อันนี้ก็คือเซตที่เราตั้งไว้ให้แล้วก็ calibrate ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะโชว์ว่าเราใช้เซตอะไรกี่ดอกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่จำนวนไป แล้วก็ตั้งเวลา อันนี้เราตั้งเวลาไว้สัก ประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงเสร็จแล้วก็คืออัตรานี้คือมันจะคำนวณไปให้เราเลยโดยอัตโนมัติ ปริมาณ ก็คือปริมาณตามนี้ ถ้าเกิดเราจะเคลียร์ปริมาณเราก็ลบปริมาณที่เราอันนี้ไว้ก่อนก็ได้ อ่ะ แล้วทีนี้พอเราได้ค่าไอ้ปริมาณเสร็จแล้วอัตราเสร็จเวลาเสร็จเราก็เริ่ม เริ่มได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือการเริ่มทำงาน อ่ะ ทีนี้พอเครื่องแจ้งว่าแบบเอ่อพบฟองอากาศ พบ พบฟองอากาศ เราก็กดไปที่ปุ่มนี้ เพื่อไล่ฟองอากาศ เราก็ไล่ฟองอากาศ คือเราก็ใส่ไปสักว่าเราจะไล่ฟองอากาศมันเท่าไหร่ เราก็ไล่ไปสัก ห้า ห้ามิลลิลิตรพอ เรากดถูกแล้วเราก็เริ่ม ทีนี้เครื่องก็เริ่มแล้ว ในการไล่ฟองอากาศ อันนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการไล่ฟองอากาศ ตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะโหลดน้ำเกลือนะคะ ให้เรากดไปที่นี้เลย แล้วเรากดว่าเป็นโบลัสเท่าไหร่ กี่ มิลลิลิตร เรากดไปสัก ยี่สิบ ยี่สิบ ปุ๊บ แล้วเราก็เริ่ม อันนี้คือการโหลดน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเริ่มจบกระบวนการ ทีนี้พอเราเลิกเราจบกระบวนการโหลดไปเรียบร้อยนะคะ แล้วเราลืมว่า เอ๊ะ ตะกี้เนี่ยเราทำอะไรลงไปบ้าง เราก็เข้ามาที่ปุ่มหน้าจอปุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูการบันทึก อ่า บันทึกว่าประวัติ คือเราทำอะไรไป อันนี้คือหยุดเท่าไหร่ ฟองอากาศเท่าไหร่ เริ่มตอนไหน อะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปุ่มนี้ได้เลย แล้วตอนนี้เราก็เลยกลับสู่หน้าจอปกติ อ่า พอจบกระบวนการเสร็จเรียบร้อย เราจะปิดเครื่อง แนะนำให้ อ่า เปิดประตูแล้วเอา ไอ วี set ออกไปก่อน ไม่งั้นมันจะหนีบ แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็กดปิดได้เลยค่ะ จบ